เจอ
หวาดเสียวเนาะ
เจอเจอมาชดใช้ทีก็นั่นนะ เลิกกินเหล้าตลอดชีวิตอะ
อืม ถ้ามันขับรถอย่างนี้มันก็ต้องเมาเหรอ
หนูเดาไม่ถูกว่าเขาจะเบรกชะลอหรืออะไรตอนไหน
เออเขาจะไปเขาจะอยู่เขาจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาแซงไปแล้ว
ว่าเขาก็ไม่รู้ตัวเองเปล่าแม่
หรือเมาทั้งคู่
เขาเมาหรือว่าเป็นสมองมีปัญหาหรือทุกอย่างปะ
พี่ว่าน่าจะเมา
ขับรถแบบ
ว้าย
ขับรถแบบว่าใจหายใจคว่ำ
เมื่อกี้เมื่อกี้จะเอามอไซค์แล้ว
เออ
อุ้ย
อ้ว
<laughs> อันตรายนะเห็นไหม
ซ้ายก็เป็นขวาก็เอา
ข้าแมว
แล้วเมื่อกี้ถ้ามีเสียงเอฟเฟกต์ตรงที่เขาชนกับรถนะดังปึกเลยว่ะนะว่ะ
ไม่ดูเขาเลย
รอดใช่ไหม
ลงมอไซค์ไปเอากระบะ